สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ EP นี้จะนำเสนอแนวทางของใบเลียงเบอร์รวมหวยดังงวดประจำวันที่ 17 มกราคม 2567 ครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
ใบแรกนะครับจะเป็น 6 ชุดเทพนะครับ ชุด 613 614 617 243 244 และ 247 ครับ ใบต่อไปนะครับ ใบนี้จะเป็นแรงไฟนะครับละลายความจนครับให้ชุด 13 14 17 19 43 44 47 และ 49 มานะครับ ใบต่อไปครับใบนี้จะเป็นชุดเดียวรวยไปเลยนะครับ ให้เนื้อเด่น 7 มา ตัวเดียวนะครับจะเป็น 71 ครับ ราชาตัวเด่นให้เหนือใต้มาจะเป็นเด่น 4 ก็จะมี 42 และ 48 ครับ ใบต่อไปครับใบนี้จะเป็นแบ่งกันรวยนะครับ ฟันธงล่างให้ 4 มา 2 4 6 4 สรุป 3 ตัวเทพ 6 ชุดเทพนะครับ จะเป็น 950 951 958 370 371 378 และ 71 74 76 ครับ ใบต่อไปครับใบนี้จะเป็น 9 เซียนสมาธิให้เหนือ 3 ใต้ 8 31 35 81 84 ต่อไปเป็นนกตาทิพย์นะครับ ให้เด่น 1 มา 11 15 12 17 ต่อไปเป็นลูกไก่ให้เหนือเด่น 5 มา 51 และ 58 เป็นชุดพิเศษนะครับ เจ้าแม่ยิปซีครับให้เด่น 1 01 และ 71 ครับ ต่อไปเป็นทรงพลังนะครับ ใต้ให้เด่น 5 มา 54 และ 50 ครับ ฟันธงบนให้ตัวเดียวนะครับ เด่น 7 มา 17 และ 47 ใบต่อไปครับเป็น หวยปูกระซิบให้เด่น1 1 3 1 8 เปิดซิงทีเด็ดนะครับให้เด่น4 0 4 7 4ใบต่อไปครับใบนี้จะเป็นของรวยรับเฉพาะเหนือนะครับให้เด่น4มา0 3 4 1 4 3 4ต่อไปเป็นผีเสื้อแดงนะครับให้เด่นใต้มาจะเป็นเด่น7 1 7และ4 7ต่อไปครับเป็น ทัพขุนศึกนะครับให้เหนือ9ใต้2มา5 4 9 1 9 4 9 2 1 2 8ฟันธงอินซีเหล็กนะครับใบนี้ให้เด่น5มา54และก็57ใบต่อไปครับใบนี้จะเป็นเลงให้ตรงเป้านะครับ ให้เด่น9 94และ95ครับอาจารย์เสือนะครับ ให้เด่น1ใต้มา16 13ขออภัยครับ16และ19นะครับ ต่อไปเป็นอาจารย์ธนูเทพครับให้เด่นใต้มาจะเป็นเด่น7 17และ57ครับ เฮ้ยเสาชิงช้านะครับให้เด่น3ลอง5มา31 34 51และก็56นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบแนวทางการนำเสนอก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยเจอกันใหม่ EP หน้าครับ